โดนใส่ร้ายทำยังไง ก่อนอื่นให้รู้ก่อนว่าความจริงอยู่ที่เราไม่มีใครรู้ตัวเราดีที่สุดเท่าตัวเรา ถ้าเราทำในสิ่งนั้นจริงและเป็นผลเสียต่างๆที่ตามมา นั่นคือพลังงานกรรมที่เราไปหว่านปลูกเอาไว้ เมื่อถึงเวลามันเลยส่งผล แต่ถ้าเราไม่ได้ทำไม่ต้องหวั่นไหว คำพูดพวกนั้นเป็นเพียงเสียงไม่ใช่ความจริงแท้ แบบนี้ไม่เสียหายเหรอ มันก็เสียหาย แต่ต้องดูว่าอยู่ในขอบเขตประมาณไหนที่เรารับได้ ถ้าสิ่งนั้นเราไม่ได้ทำตามสิ่งที่คนอื่นพูดกล่าว สภาวะจิตสภาวะทางอารมณ์เราจะไม่ไหวเอนตามไปยึดไปทุกข์กับสิ่งที่คนอื่นใส่ร้าย กรรมชั่วไม่ได้เกิดกับเรา แต่มันจะเกิดกับเขาแทน ใส่ร้ายคนอื่นมีผลยังไง ไม่ว่าเราหรือเขา การกล่าวเท็จเรียกมุสาโกหกหรือใส่ร้ายป้ายสี โดยไม่เป็นความจริงเรียกปรามาส ทำให้ผู้พูดผู้ทำขาดความน่าเชื่อถือ นำไปสู่ความแตกแยก ตนและครอบครัวอยู่ไม่สุขสงบ ผลคือจะได้รับความไม่เป็นจริงกลับคืนสู่ตนเองจนทำให้ทุกข์ และต้องรับผลแห่งวาจาที่ไม่ถูกต้องนั้นสนองคืน คนพูดความจริง พูดกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิม การนิ่งเฉยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่ก็ไม่ใช่ให้เขาทำร้ายจนเกินกรอบที่เรารับไหว การนิ่งเฉยคือการปล่อยให้ความจริงและกรรมทำหน้าที่ของมันไป เรารักษาตนให้อยู่ในความถูกต้อง ใช้พลังงานชีวิตไปกับความดีสร้างความดีพัฒนาตนต่อไป ไม่สนพวกแค่พูดสนุกปากสนองสภาวะอารมณ์ลบๆของตนเองออกมา พวกนี้พลังอิจฉาเยอะ เห็นใครดีกว่าไม่ได้จะดิ้น หาทางดึงให้เขาลงมาอยู่ในคลื่นลบๆของตัวเอง เมื่อเรารักษาตนถูกต้องตามกติกา มีสติมีปัญญา พลังงานกรรมผลดีจะคอยปกป้องเรา ไม่ต้องวิ่งพิสูจน์ทุกคำพูด ถ้าไม่ใช่จะรับทำไม เหมือนส่งของ ถ้าไม่มีผู้รับ เดี๋ยวสิ่งนั้นจะตีกลับหาผู้ส่งเอง ยิ่งไม่สน เอนไหวตามพลังงานลบที่พวกลบๆสร้างขึ้นมา พวกนี้ยิ่งดิ้นเพื่อหาทางชนะ เมื่อชนะไม่ได้ เดี๋ยวก็เหนื่อย เดี๋ยวก็ถอย เพราะทำอะไรไม่ได้ ก็ดูด้วยใจรับรู้ วางเฉย ปล่อยวาง นั่นคือการไม่สร้างกรรมร่วม จบกรรม ตัดกรรม ดีที่สุด กรรมดี กรรมชั่ว ยุติธรรมเสมอ ใครสร้างแล้วต้องรับผล อย่างเดียวไม่มีทางหนีพ้น